โอ้ย จีว่า
3 โล
มีสามจะไหนกันเจ้านี่เอาเกิน
ผมว่าเกือบ3 โล
ตาสั่งเข้ามาฮะ
แต่ช่างนี้
เอาตาสั่งมาหาขึ้นหาขึ้น
โอ้
เมื่อกี้จะได้โอ้เพิ่งได้นี่ อ๋อพี่น้องครับผม เอาจากกิโลเอา เดี๋ยวตาสั่งมา สี่ขึ้นบ่
ขึ้นเลย
เอา
ว่าหกขึ้นมา
เอา
ว่าหกขึ้นมา
ห้า
เอาสี่ลงมา
สี่ลงเหรออีสี่ลงบ่ได้มาแม่นต้องสี่ขึ้น
ห้าขึ้นอีก
เอาเพิ่นบอกว่าสี่ลงโอ้ยบ่แม่นดอกโอ้ยใหญ่แล้วครับพี่น้องใหญ่แล้วเอา
ผมว่าห้าขึ้น
วายพูดนะหากลัวครับผม
โอ้หก
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับมารายงานตัวครับผม วันนี้ถ่ายตะลอนตะลอนครับผม พาพี่น้องมาตะลอน
ท่านใดที่มาแล้วนะครับก็
บ้านไผ่ครับผม ตำบลยังบุญ แถวนี้
ของท่านนะครับ
ตำบลบ้านย่างบ่คือตำบล
ลงได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับก็
ยังผมก็รู้จักตำบลมันนะครับผม
อย่างสูงนะครับ
ข้าเจ้าก็บ่ค่อยอยากให้ ถ่ายทอดสดก็เจ้าบ่ค่อยให้
ปล่อยน้ำลง
ประกาศชื่อบันไดครับช่วงนี้ช่วง โรคมันระบาดครับผมข้าเจ้าก็เลยบ่ให้ เอ่ยบันไดครับพี่น้องอยู่บุรีรัมย์นี่แหละ
เจรจากันกว่าจะติดให้ นะครับ
ธรรมชาติครับผมพี่น้องติดตามครับผม ลงแพลงหยังแล้ว เมื่อกี้ยางเบิงแตนครับ ผมว่าอยู่ไทยแถวนี้ย่านแตนตอดครับผม
ก่อนนะครับ
แตนหลายพี่น้อง
นะครับน้ำลดลงเยอะ นะครับก็เอาไม้
ปลาตองกายขึ้นครับผมไปยืนเบิงอยู่แต่ตอนนี้บ่ขึ้นแล้วเขาเจ้า
นะครับเผื่อ
ลงไปครับผมเอาแพร่ยังลงไปเอาแหลงไปครับ
ลงเหลืออยู่นะครับก็ทางตำรวจตรวจตรา
แถวนี้ปลาตองกายหลายครับผมพี่น้องเดี๋ยวพาติดตามครับ
นะครับ
บรรยากาศครับผม ลงเอาแหเอาหยังลงไปใส่แพร่ล่ะครับ
คณะกรรมการนะครับ
ผมว่าจะบุไปทางใดครับผม
ช่วย
ปลาตองกายมันขึ้นอยู่แถวนี้
ตรวจตรา
ตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้อง
ที่ยังไม่มีบัตรนะครับ
คลองนี่ยาวครับไปทางหุ่น
ได้แจ้งคณะกรรมการนะครับ
บ้านไผ่ครับ
ได้แจ้งคณะกรรมการ นะครับคณะกรรมการก็จะ
บุรีรัมย์ครับผมอำเภอเมืองครับพี่น้อง
20 บาท
เอ้าพี่น้องเดี๋ยว บัตรละ100 บาทครับผมถึกๆเพิ่นว่าบ่ลงมา2 ปีแล้วครับ
วันไหนยังไงประชาสัมพันธ์ให้โดย
กันบ้านอยู่แถวนี้บ่ครับผมบ้านด้านแถวบุรีรัมย์เมืองนี่สิทั่วทีมงานนี่ครับผม นี่ประจำ ทีมงานหยังสิทีมงานหยัง คือบอกคือยังเงินสงะสงอแบบ บ่สวงเลยแม่นบ่
ช้าง
เออ <laughs> ฮะ
อะไรนะ
ถ่ายตะลอนตะลอน <laughs> ถ่ายตะลอนตะลอนครับผม ไป เฮ้ามา นี่ก็คือกันครับผมนี่ แต่เชียนเพชรผมอยู่ไสนี่ เชียนเพชรบ่ได้มา พลาดได้จังได มันเป็นไปได้ไงเชียนเพชรบ่มีเหรอ <laughs> โอ้ย บรรยากาศครับผม นั่งถานั่งล่อกินข้าวแล้วก็มี ป้านห่อข้าวอีพ่ออีแม่ ห่อมาหลายแท้
ก็ดูหุ่นมา
<laughs>
หุ่นคือธรรมดาที่ไหนหุ่นใน
เออมื้อนี้สิมาซึกมื้อนี้
บ่แม่นดอกเดี๋ยว
แม่ อยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะ <laughs> เสียนตัวอยู่ไส เอ้า
มันลงไปทาง
แม่ ไปตัดอ้อยบ่ครับ
ตัดอ้อยตัดอ้อย
โอ้ไปตัดอ้อย พี่น้อง เสี้ยนสวิง มาจากทางไหนนี่
มาแต่รับไปมาดรับไปมาด
นี่แม่จอนี่ก็ได้นี่ครับนี่
นู่นตรงนู้นจ้าตรงนี้จ้า
โอ้ เอาแล้วแต่ครับผม นี่เพิ่นมาจากลำไปมา
จ้ารับไปมา
โอ้ยไปตัดอ้อย บ่ผ่านไปตัดอ้อย พี่น้อง เชียนสวิงครับผม โอ้ยบ้านนี่ ปาด กระรอกกระเดียเนี่ย
ถ่ายคลิปไปอย่างนอก
โอ้ อายลงให้เบิ้งล่ะครับผม มาจากไสบ้านอยู่ไสนี่
พอแล้ว พอแล้วเขาพอแล้ว
เออพอแล้วครับผมเอาปาดพี่น้อง เอามันหมานครับมันหมาน โธ่เต็มรถหกล้อบ้านนี้
ถ่ายไปถ่ายคลิปหนาถ่ายหัวก่อนเลย
<laughs> พี่น้องครับผม โมเมนเซียนสวิงครับเซียนตะแกรงครับผม นี่แกงไม้ไผ่ครับ โมเมนเซียนสวิงครับผม เอามันกันครับผม มาเฮ้า ย่างตัวครับผม มือนี้เซียนแหจือเซียนตะแกรงเต็มรถหกล้อเลยมือนี้ หนาวแท้มูเจ้า
เรียบร้อยนะครับ
ครับผมพี่น้อง
เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะทำการปล่อยทันทีนะครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ตรงนี้น้ำตื้น
ผมไม่อยากถ่ายคนใกล้ๆครับเพราะจะเป็นหลักฐานมัดตู่ผ้ามูวานทุกงานครับผม อยู่ใกล้ๆตัวใหญ่ๆนี่ <laughs> เมื่อกี้ห้องไอ้ผู้อื่นวานด้วยครับ
9
เอาพี่น้องครับผมนับถอยหลัง <laughs> ผมมาแล้วว่าคนตัวใหญ่อยู่ใกล้ๆนี่ เพิ่นบ่เพิ่นหัวกันนับอันโอ้ยเสียตัวเอ้ยเจ้า
1ครับ1ครับ
บ่ทันละครับเพิ่นวานก่อนแล้วนี่
ตามสบายตามอัธยาศัย
เอาบาดนี่พี่น้อง รุ่นครับผมรุ่น
คณะกรรมการ
ทั้งหมดนี้ปลากระโดดบ่เดี๋ยวพาไปติดตามครับอยู่หน้าด่างพี่น้อง
ถ้าท่านทำหน้าที่ของท่านเสร็จแล้วก็ขอให้มาที่
เอาพี่น้องครับผม โชว์ครับผมบุญทั้งบุญ ได้ป่ายังครับผม โอ้พี่น้อง อยู่นี่ก็ได้ครับผมอยู่นี่ก็ได้ นี่ครับ เจ้านี่ครับผม ไม่รู้ว่าเพิ่นได้ป่ายังครับผม ป่ายังครับ ชะโดครับผม ได้ชะโดครับผมนี่ได้ชะโด เฮ็ดจังไดบ้านเฮ็ดจังไดบ้าน โอ้หางมันครับผม จะดูหางใหญ่นะครับตัวนี้ น่าจะตัวใหญ่ครับผม มันดึงขึ้นมานั่งทับเลยมองบ่เห็นเลยครับ นั่งทับนี่มองบ่เห็นเลยครับผม สงสัยปลดลงในกระชังเลยมั้งโอ้ครับผมได้แล้วปลดได้แล้วปลดได้แล้ว เบิ่งเอาครับผม เอาลงไป เรียบร้อยครับผม โอ้ได้พร้อมกันเลยครับ ได้พร้อมกันเลยครับกับฟังหุ่น รอพี่น้องรอ ครับอุ้ยปลาดินทั้งหมดหรือเป็นคนโอ้ยคนครับผม ช่วงแรกๆนี่ก็จะบ่ได้ถือบันไดครับ เอาติดไม้ พี่น้องไม่หยัง บักไงเลยครับผมนี่แหขาดเลยครับผมอู้ เอาบ่ไปใส่ครับผมตัวใหญ่อยู่นี่แหละ รุ่นพี่น้องรุ่นเมื่อกี้บึดเลยครับผม อยู่บ่ เพื่อนว่าบ่อยู่ครับผม โอ้ล่อพี่น้องล่อ ได้ปลายังขึ้นมาครับผม กำลังปลดอยู่นี่ครับ ไล่ๆปลาชะโดนี่ ลูกมันตัวนี้ <laughs> พี่น้องลูกมันครับผมเอาลูกมันก่อนเดี๋ยวแม่ก็ตามมาสองตัวแล้วนี่ โอ้หมูเดียวกันหมูเดียวกัน เอาพี่น้อง เจ็บไว้เพิ่นเจ็บไว้ครับผมได้ลูกมันแล้ว แม่น่ะตั้งแต่ที่หลังแม่มัน อู้พี่น้องครับผม ปลานิ่นครับผม แม่ผมไงเลยนี่ อู้ เมื่อกี้ดึงมาตึกหรือเปล่า พี่น้องครับ มันดึงขึ้นมาใกล้ๆนี่ครับผมปลานิ่นแม่ผมไงนี่เป็นกิโลได้นี่ เนาะ เบิ่งเอาครับผมเป็นกิโลครับ โอ้ ปลาธรรมชาตินะครับนี่ปลานิ่นคือแม่ใหญ่แต่ครับผมปลาธรรมชาติ ใหญ่ครับใหญ่เป็นปลานิ่นตัวนี้เป็นกิโลครับผม เอาได้ช็อกเกอร์อู้ปลาขาวเพิ่นได้ปลาขาวทั้งหมดครับผม ต้องแหทีลงเนาะ ทั้งหมดเพิ่นได้ปลาขาวขึ้นครับ โอ้ปลากระโดดปลาขาวกระโดดครับผมพี่น้อง ผมพาพี่น้องมา หลุ่นน้ำอู้ตาได้ยังขึ้นมาครับผมนี่ ปลาชะโดครับผม
โอ้กระโด
โอ้เจ้าก็ว่าไปเลย
กระโด
พี่น้อง ปลาชะโดครับ ชะโดกำลังงามๆครับผมเพราะมันแม่นรุ่นใหญ่ครับรุ่นลูกมันอยู่
ลูก
แต่ว่ารุ่นลูกก็ซ้ำปลาคอพุ่นเด้อ มาติดตามทั้ง เซียนสวิงเซียน
มัน
หน้าด่างครับผมพี่น้องแต่อุ้ยพี่น้อง
เจ้า ลูกไอ้เล่า
พี่น้องครับผม นี่อยู่น้ำของนี่ครับผมอยู่ก้นนี่ปลาอีหยังครับผมนี่
นิ่งน่ะ
ปลาตองกายบุ้ยเจียนจะวิ่งหมานบ่ครับผมพี่น้องเบิ่งเอาครับ เจียนจะวิ่งหน้าด่าง
ตัวพวกนี้เรียกภาษาถึงไง
ว้ายไปหาบ่อะไรเจ้านั่นว่าไปตัวที่ตัวแดน <laughs>
แม่เขา
ย่าพี่น้อง
ขายแล้ว
เสี้ยนจะวิ่งนะครับนี่ ผูกปากกายน้ำแขวนไว้เอว ลอยน้ำก้นเซ้ยครับผมพี่น้อง ย่าบ่ธรรมดาครับผมเสี้ยนจะวิ่งหมานครับผม ตัวใหญ่อยู่เลยครับผม ปลาตองกายน้ำเบิ้นตัวใหญ่เลยครับนี่ เอาอยู่ในเฮ็ดอยู่แท้นี่แหละครับผมก็ได้ปลาครับเดี๋ยว ถึงขาด สตาของป่า <laughs> สิตายย้อนจะวิ่งกับมาจังซี่แหละครับผม ไป รุ่นทางอื่นต่อมาพี่น้องมา
มากบ่มาก แต่นายก็ว่า
อีหยัง
ขนาดไปทหารก็ยังเดี๋ยวล่ามามากบ่มากว่าค่ะ
<laughs> ก็เขาหูแล้วเขาจะไปเพิ่นมาบาดนี้ ทหารมักป่า เอานี่เสร็จเพิ่นเลยเห็นบ่นี่ ปลาขาวกระโดดครับผม ว่าให้รอดไปใช้ได้ครับ มาโลดอยู่หน้าด่างนี่รออยู่เต็มเลยเสี้ยนสวิงมาโลดมาโลด <laughs> อย่างนี้เพิ่นได้เอาเจ้าบ่เห็นบ่นี่ ว้ายเพิ่นกระโดด <laughs> กระโดดข้ามหัวครับผมป่า เบิ่งตัวใหญ่ ระวังตัวใหญ่มันโดดชนเด้อ เอานี่กระโดดแล้วเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ได้เลยครับผม โอ้ทหารมาจับได้ตัวน้อยแท้ โอ้ยทหารเอ้ย จับได้ตัวน้อยๆนึงวะนี่แม่พวกเจ้าจับได้ตัวบึงใหญ่นึง มีเสี้ยนแหหมดน้ำครับผม บืด หมดครับผมหมด จังสี่มีรุ่นมีรุ่นครับผม มีรุ่นมีรุ่นพี่น้อง ลงไปเบิ่งอีกแล้วครับผมลงไปเบิ่งอีกแล้ว บางหันหมดบ่พอยักเทียครับผม ว่าได้ปลายังขึ้นมาครับ เดี๋ยวเบิ่งครับผม ปลาไก่ครับผมพี่น้อง ได้ปลาไก่ครับผมพี่น้อง ได้ ปลาไก่ครับผมนี่หมด2 เทีย3 เทียครับตัวที่ได้มัน พี่น้อง <laughs> เอายากครับ เอา ไปติดตามทั้งอื่นต่อครับพี่น้องให้เพิ่นปลดไปครับผมนี่ มันหมานปากกายครับทั้งหมุนห้องดูทั้งเทียนจะเวียงหมุนครับผม เทียนนาดังครับ ผมออกมาแล้วครับผมเมื่อกี้นี่
เฮ้ยสะดุ้งจะขาดบ่นี่ เครื่องหมายไว้น่ะขาดบ่นี่
สะดุ้งครับผมพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ ยกไปยกมาบ่คือครับผม แต่ถ้าได้ค่าบัตรกลับบ้านแล้วครับผม นี่ เพิ่นได้ตองไก่ครับผมเนี่ย ตองไก่ตัวหนึงครับผมร้อยเดียวคุ้มมาแล้ว <laughs> นี่ เย้ กลับบ้านแล้ว กลับครับผมไปพักผ่อน ปลาเสือดูบ่
24
ปลาเสือดูครับไอ้ยังก่อนล่ะ ตองกายครับผมเพิ่นได้ นี่เพิ่นก็สิกลับบ้านแล้วครับเพิ่นว่า ป่าบ่ค่อยหนาบ่มีครับผมเพิ่นว่าเพิ่นเลยสิกลับบ้านครับนี่ เสี้ยนสะดุ้งครับ เอา
ไม่มีคลิปลง
<laughs> พี่น้องครับผม หื
นับ3 กิโล
ปลายัง เฮ้ย ตรงกลางนะ
กับตัวเดียวนี่ <laughs> อุ้ยนี่
โอ้ใหญ่เลยครับผม
เฮ้ยไม่ขาด
ปลา พี่น้องเมื่อครับผมเพิ่นได้ปลาครับผม โซ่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  ใส่ โอ้มันหนักตัวใหญ่ <laughs> ยกบ่ไหวบอกใส่เพิ่นดู โอ้ย ยื้อที่ว่า
เกือบ3 โล
เฮ้ย3จะได้กัดเจ้านี่เอาเกิน
เกือบ3 โล
ตาสั่งเข้ามาหา
ได้ป่ะคะนี่จ้า
แต่ช่างนี้
เอาตาสั่งมาหาขึ้นหาขึ้น
โอ้ปลา
เมื่อกี้จะได้โอ้เพิ่งได้นี่
จ้า
พี่น้องครับผม โอ้ เอาจากกิโลเอา เดี๋ยวตาสั่งมา สี่ขึ้นบ่
สี่ขึ้นแหละตัว
เอา
ผมว่า6ขึ้นมา
นี่นะ
เอา
ผมว่า6ขึ้นมา
ห้า
เอา4ลงมา
สี่ลงเหรออีสี่ลงบ่ได้มาแม่นต้องสี่ขึ้น
ห้าขึ้นอีกนะ
เอาเพิ่นบอกว่าสี่ลงโอ้ยบ่แม่นดอกโอ้ยใหญ่แล้วครับพี่น้องใหญ่แล้วเอา
ผมว่าห้าขึ้น
วายพูดนะหากลัวครับผม
โอ้6 โล
ฮะ
นี่ฝั่งนี่ฝั่ง
เอาฝั่งนี้เท่านี้
มาดูฝั่งนี้
เอาฝั่งนั้น6 โล พี่น้อง
6 โล นี่
เพิ่งได้ขึ้นมานะครับนี่
แล้วต้องขึ้นมาหันจ้ะ
อุ้ย เกือบมันอุ้ย6 โลอีหลีครับผมฟังท่านนี่ พี่น้อง
โอ้โห
มันลบจนได้ลบหน้าลบหลังเอ้ยแห่เพิ่นมานครับ
รักมึงถ่ายหน้าปก
พี่น้องสุดยอดเลยครับผม เอาเก็บไปเก็บไป ไว้ครับผมพี่น้อง ใส่ ได้ปลาช่อนนี่ เอาปลาช่อนขึ้นไปครับผมพี่น้อง อีกทั้งหนึ่งก็มุดปูดมุดปูดอยู่เพราะเนี่ยได้เอาขึ้นมาโซ่อยู่ เมื่อกี้นี่มีคนได้ปลาตองกายตัวไงครับผมโอ้ วนบุดขึ้นทั้งบนปลานั่น ไอ้ปลายังขึ้นมาครับผม ใครแน่ใครแน่แหนี่ ยังสีนี่แม่ปลากดครับผม กดปลาขาวครับ พี่น้องครับเมื่อกี้นี่เสี้ยนตู่เฮาวาน ปลาขึ้นบักไงแล้วเสี้ยนตู่วานแหลงไปมักไว้อยู่ จากที่เป็นจังใดครับ คันคือผมก็จิถ่ายเบิ่งคันบ่คือผมก็จิกลับบ้านครับผม <laughs> เพิ่นญาติผมตายผมบอกว่ากลับรถ <laughs> มันบอกว่าผมจีได้ผมจีบ่มันนะเพิ่น <laughs> เลยบอกผมกลับครับผม นี่พี่น้องจังสีจังสีเอารอเสี้ยนตัวครับผม บ่กลับรอ ใส่ ใส่
สงสัยไปห้วยราชแล้ววะ
ไหน อีตรงนั้นแหละ พี่น้องครับผม รุ่นน้ำเสี้ยนตูครับผมโดดลงน้ำตูมอีกแล้วครับฮ้อนแดดปูดขึ้นมาบ่เห็นซ้ำ
2 โลกว่าปะคอ
ปุ้ย2 โลกว่าปลาช่อนน่ะนะ
ไอ้2 โล 12 เซนมันก็ออกได้
เจอตัวอยู่บ่
พอแล้ว
พอแล้วบ่ เอาครับผมพี่น้องรุ่นปลาตัว
แตกใหญ่ด้วย
ฮะ
แตกใหญ่แตกใหญ่ด้วยนะ
อุ้ยพี่น้อง ที่หาพ่อบ่ละบัดนี้ รุ่นน้ำเพิ่นครับผมรุ่นน้ำเสี้ยนตูครับผมถ้าผุนห้องยัง ว่าปลาบ้อนห้องบ่แม่นได้ปลาแม่นบ่ <laughs> ห้องดูครับผมฟังทั้งพูนทั้งไอ้ตะข่ายกั้นหุ่นครับผม เอาล่อพี่น้องล่อเสี้ยนตูครับผม ว่าจังใด
ว่าแตกใหญ่ปวดหาไงเจอ
<laughs> ว่าแตกใหญ่อะไรกันยากเนาะ เดี๋ยวก็พ่อจะไปใส่กันอยู่นี่นั่น ขึ้นมา โอ้คนอ้วนหมดน้ำได้โดนแท้ ขึ้นมาเด้อว่าอยากจะว่าบ่ขึ้น สู้บ่นี่
ไล่เบิ่งคางก่อน
เอาจัดไป บ่ได้ครับผมพี่น้อง บ่ได้ครับเสี้ยนตัวหมดไปหมดมาบ่ป่าบ่อยู่แหครับผมมา แดดก็ฮ้อนเพราะแดดครับดีนะมีขี้ฟ้ามาบดให้ครับผม โอ้ บ่เป็นท่าครับผมมือนี้ จากตัว ครับผมพี่น้อง มีเสี้ยนแห บ่ได้ป่ากันครับบ่หมานครับผมบาดร้อยเดียวดีบ่เจ็บหลายครับผมมันบาดร้อยเดียวเองธรรมชาติพี่น้อง เสี้ยนแหมือนี้เฮา บ่คือครับ แต่ว่ากับผู้หมานเพิ่นก็ได้ปลาตองปลาชะโดครับผม คือยังเจ้าหนึ่งที่ว่าปลาตองกายนะ6 กิโลครับ คุ้มเลยครับเจ้านั้น6 กิโลครับ เอาพี่น้องครับผมมือนี้เสี้ยนเฮาบ่ค่อยหมานกันครับผม จบคลิปเลยครับเมื่อกี้ว่าสิลุ้นน้ำเสี้ยนตู่ก็บ่ได้ครับมุดไปมุดมา ขึ้นมาบ่มีหยังเลยครับผมเอาติดตามครับผมตะไนห้วยราชครับผม ติดตามครับผมช่องตะลอนตะลอนครับผม ช่องถ่ายตะลอนตะลอนครับติดตามครับผมสวัสดีครับ ทีมงานมานำกับอะไรจักตัว บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามาวะเอาบ่ไปวันที่24 <laughs>
ไปหมดเลยขอให้ว่าง